เดี๋ยวนี้คนนิยมดื่มน้ำแร่ธรรมชาติกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่น้ำแร่ธรรมชาตินั้นมาจากไหนและดื่มไปแล้วจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราจริงหรือเปล่านะเนี่ย น้ำแร่เกิดจากน้ำบนผิวดินที่ไหลซึมลงสู่ด้านล่างและดูดซับแร่ธาตุต่างๆโดยผ่านการกรองของชั้นหินดินทรายทำให้ได้น้ำสะอาดและมีแร่ธาตุจำนวนมากผสมอยู่นะครับและเมื่อเกิดแรงดันภายในโลกก็จะพ่นออกมาเป็นน้ำแร่หรือน้ำพุร้อนล่ะครับ แร่ธาตุต่างๆในน้ำแร่เช่นแคลเซียมแมกนีเซียมโซเดียมและฟลูออไรด์จะช่วยในการปรับสมดุลในร่างกายและระบบการไหลเวียนของเลือดนะครับคนที่ดื่มน้ำแร่จึงจะได้รับแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ส่วนน้ำแร่ร้อนหรือน้ำพุร้อนก็จะช่วยในการบรรเทาอาการของโรคผิวหนังบำรุงผิวพรรณและช่วยลดอาการปวดเมื่อยของไขข้อและกล้ามเนื้อได้ละครับ และถึงแม้น้ำแร่ธรรมชาติจะมีประโยชน์ก็ตามนะครับแต่ก็มีแร่ธาตุบางชนิดที่เป็นอันตรายอยู่ด้วยหากว่าเราตั้งใจจะซื้อน้ำแร่ธรรมชาติมาดื่มดูแล้วก็อย่าลืมสังเกตให้ดีครับว่ามีระบุปริมาณแร่ธาตุไว้บนฉลากอย่างชัดเจนหรือไม่ครับรวมถึงต้องมีสัญลักษณ์เครื่องหมายอย.รับรองคุณภาพด้วยนะครับ